สวัสดีครับ CANkeeperkrub วันนี้ พามาชม Puma เป็นรุ่น PUMA FUTURE PUMA FUTURE เป็นตัว Match GKC NC นะเป็น Negative Cut เป็นตัวที่เขาทำมาสำหรับ นักฟุตบอลนะครับของ Yann Sommer นะฮะ ก็น่าจะเป็นผู้รักษาประตูของไบเยิร์นมิวนิกปัจจุบันนะฮะ ใส่แล้วมัน เป็นเบอร์10นะครับ เบอร์10แต่ว่ามือผมเบอร์9เนี่ยใส่แล้วปลายนิ้วอาจจะเหลือนิดนึง แต่ว่าฝ่ามือเนี่ย รู้สึกได้ว่ามันหนา หนามากๆครับ กำหมัดแล้วรู้สึกหนามาก ไม่มี finger safe นะฮะไม่มี finger safe ส่วนโช้คนี่คือเป็นโฟมเลย นี่เป็นโฟม body ก็จะเป็นคล้ายๆเป็นลายผ้าถักผ้าทอพิมพ์ลาย นี่ แต่ตรงมือเนี่ย ตรงมือนี้ตรงนิ้วมือหัวแม่โป้งนะฮะหัวแม่มือ ก็เป็น negative cut เป็นโฟม ก็เสร็จเป็น ก็เป็นโฟมเหมือนกัน แต่ข้างในเนี่ยสัมผัสได้ว่ามันมีแผ่นอะไรบางอย่าง จะว่าเป็นการลื่นก็ไม่ผิดนะแต่ว่ามันเหมือนเป็นแผ่นเต็มฝ่ามือเลย เป็นแผ่นเต็มฝ่ามือเลยในข้อมูลนี้เขาในข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าเป็น ตัวนี้เป็นโฟมหน้ามือเป็น Duo Soft Latex Duo ก็คือมีสองแบบ คือน่าจะคล้ายๆเนี่ยข้างในเนี่ยจะเป็นยางอ่ะ มันคล้ายๆยาง เป็นยางแผ่นข้างใน เนี่ยทั้งหมดเลยนะ เป็นเรียบๆไม่มีคลื่นไม่มีอะไรเลย เนี่ยเป็นแผ่น จะคนละแบบกับของเอเดสันของแมนซิตี้นะฮะ เอเดสันเนี่ยจะเป็นไฮบริด ของเขาจะเป็นไฮบริดแล้วก็ ด้านในเนี่ยจะเป็นซิลิโคนที่เขาทำเป็นแบบคลื่นๆข้างในเนี่ย ที่ใส่แล้วแบบ นิ้วจะแน่นๆอ่ะอันนี้ก็ถือว่านิ้วแน่นนะ แต่มันเป็นเบอร์10มือผมอาจจะ เป็นนิ้วสั้นด้วยแหละแต่เนี่ย เป็นเบอร์9ที่มือ9แต่ใส่เบอร์10เนี่ยนิ้วก้อย กับนิ้วชี้เนี่ยจะเห็นชัดแต่2นิ้วเนี่ยโอเค นิ้วโป้งก็ถือว่านิดนึงแต่ว่าไม่ได้อึดอัด แต่ใส่แล้วมันรู้สึกว่ามัน แน่นและเต็มฝ่ามือเลย นี่ Duo Soft Latex นะเนี่ย กลับรู้สึกว่ามันแน่นเต็มฝ่ามือดีนะครับ <laughs> รู้สึกแปลกๆ เป็น soft latex Duo Soft Latex นี่ ก็น่าจะกลุ่มโฟม soft เป็น อาจจะไม่ใช่โฟมที่แบบมีความเหนียวอ่ะ อันนี้เป็นมีความนุ่มแล้วก็หนึบแล้วก็ด้านในเนี่ยมันมีแผ่นแบบที่ว่าแผ่น Duo Soft อ่ะ <laughs> เนี่ยเต็มฝ่ามือเลยเนี่ยตอนนี้รู้สึกว่ามัน กำหมัดอาจจะรู้สึกแน่นๆโฟมมันหนาขึ้น เนี่ยเวลามันเหมือนเป็นแรงปะทะแล้วมัน ลดแรงปะทะได้ค่อนข้างดีนะฮะ นี่ แต่ถือว่าหนึบดีทีเดียวเชียว <laughs> หนึบดีนะฮะอันนี้ยังไม่ได้ทำการ pre-wash อะไรนะฮะ อันนี้มาแบบแกะกล่องเลย Duo Soft Latex 4 มิลนะโฟมหนา4 มิล ข้อมือก็เป็น ผ้ายืดนะครับ นี่ ถือว่า จะว่า ผมใส่มือก้าวใส่ผมว่ามันโอเคพอดีเลยอะ ไม่ได้ถึงแค่นิ้วชี้กับนิ้วก้อยแค่นั้นเอง แล้วมันรู้สึกแปลกๆนะ อันนี้ถอดมาให้ดู รายละเอียดด้าน อย่างอื่น เนี่ยผ้ายืด ที่สำคัญคือจะให้ดูด้านในนี่ ที่รู้สึกได้ว่า ที่เขาบอกว่ามันเป็นดูโอนะ โอ้นี่ ค่อนข้างหนานะ เนี่ยเป็นโฟมแล้วก็เป็น เนี่ยเป็นแผ่นเลย ยืดด้านใน เนี่ย เป็นแผ่นเรียบๆเลยนะครับ แต่ว่าช่วยให้โฟมหนาขึ้นนี่ ด้านใน เห็นไหม น่าจะเห็นนะ นี่คือแผ่นอันนี้นี่หลังมือ ฝ่ามือจะเป็นตรงนี้นะฮะ มีทั้งหมด5นิ้วเลยนะครับ มันจะเป็นแผ่น เนี่ยอยู่ข้างในเนี่ย ก็รู้สึกแปลกๆดีเหมือนกันนะ แต่ถือว่าโอเคนะ ใครที่ชอบ เขาเรียกอะไรเป็น ความชอบความหนาของโฟมอะแบบ มั่นใจในการเข้าปะทะกับฟุตบอลนะฮะการรับลูก ก็แต่ก็จะมีข้อเสียตรงแผ่นป้ายเนี่ยจะมาแบบหนาไปหน่อย หนาไม่พอก็คือพอจะรัดเนี่ยมันจะปิดไอ้ตรงนี้พอดี ก็แนะนำให้ตัดออก นะฮะ นี่ก็อาจจะคำอธิบายอะไรของเขาเยอะแยะนะ และ ป้ายผ้าลาเบลนี่คือหนามากนะ โอ้โห ไม่รู้กี่แผ่น นี่ พอออกก็น่าจะก็ใช้ได้ปกติครับ ข้อมือถือว่าใหญ่นะ คนข้อมือใหญ่ก็ใส่ได้นะครับนี่ ถือว่าโอเคนะมือก้าวใส่ได้แบบไม่เขินอะ ไม่เขินไม่แน่น สายรัดก็หนึ่งรอบเต็มนะครับเป็นโฟม ก็ทำได้แค่น่าจะ ส่วนใหญ่เขาจะเฟล็กหรือปักก็ไม่รู้เฟล็กน่าจะดูโอเคกว่าถ้าปักโฟมมันอาจจะเสียนะ นี่ข้อมือ เป็นคล้ายๆผ้าเมดพิมพ์ลาย หรือว่าไม่รู้ว่าเมดหรือ windstopper ไม่รู้ ก็ทุกวันนี้ก็ยังแยกกันไม่ออกนะ สีโทนนี้นะครับ ก็จะคนละแบบกับของ เอเดสันนะครับ เอเดสันจะเป็น Puma Future เหมือนกัน แต่อันนี้ราคาจะเบากว่าอันนี้คือได้มาในราคาประมาณ ซื้อใน Shopee ของร้าน DM Goalkeeping นะครับ เขาใส่ไว้ราคา 1,800 แต่ว่าก็ได้ส่วนลดมา ช่วงที่เขามีโปรเดือนพฤศจิกาเนี่ยมีโปรเยอะมากเลย ก็ถือว่าคุ้มครับราคานี้ สวยงาม ถือว่าสวยงามนะ ความหนึบอาจจะน้อยนิดนึงนะครับ ความเหนียว น้อยนิดนึงแต่ว่าความหนึบนะโอเคเนี่ยจับดูตรงเนี้ย รู้สึกได้เลยว่ามันมี2ชั้นนะครับเนี่ย2ชั้น ซึ่งถือว่า คืออารมณ์อาจจะรู้สึกแปลกแต่ว่าผมว่ามันโอเคนะ กับราคาเท่านี้นะครับ ราคาไม่ถึง 2,000 เนี่ยผมว่าโอเคมากเลยสำหรับพูม่า นี่ สวยงามครับ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามครับ